ครับเนี่ยครับวันนี้มีงานเสริมครับ หัดติมครับนี่ครับวันนี้มีน้ำอ้อยมาเสริมน้ำอ้อยจากไหนครับชาพีแสงมาน นะครับ
Sahabat Sayyidah Waniyah Marahat Zahra
วิธีการขายนะครับวันนี้
من اللحوم
เราให้คุณฮาติมนะครับเดินแทงทีละโต๊ะ
ในช่วงต้นเดือนของเดือนรอมฎอนอักเสบมีผู้หญิงที่ร่ำรวย
นี่ครับ
ไปที่ร้านขาย
น้ำอ้อยอากลับเลยเหรอโอเคครับเดินทางปลอดภัยรอคุ้มครองครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บรรยากาศในงานตอนนี้นะครับ หลังจากที่ฝน หยุดไปแล้วนะครับกล้องมัวนิดนึงนะครับ ฝนหยุดแล้วคนก็กลับมานั่งได้เหมือนเดิมนะครับ
เนื้อสันใน
สองทุ่มครึ่งนะครับณตอนนี้ ไก่ของเราเหลืออีกประมาณหกสิบตัวนะครับขึ้นไม่ทัน วัวหันของเราตอนนี้เหลือแต่โครงไปแล้วนะครับ ทีมงานก็ได้พักผ่อนบ้างปลาหมึกจะเหลือเยอะหน่อยนะครับปลาหมึกเป็นไงครับ
สั่งกระดูกขาวัว
กำลังได้นะครับ ได้อีกร้อยกว่าไม้ชาลอครับน่าจะได้เพราะคนกำลังเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าฝนตกลงมาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับกิจกรรมบนเวทีขณะนี้ก็
กิน
นะครับกำลังดำเนิน
รอสักครู่นะคะ
ต่อไปนะครับแจกปริญญาบัตรให้กับ นักศึกษาที่เพิ่งจบปีนี้นะครับ
عظام البقر بتعمل
นี่ครับนี่ครับตัวจริงของเราครับเพื่องานโรงเรียนครับวันนี้เดินเต็มที่ ห้าขวดร้อยนะครับ
ซื้อกระดูกขาวัว